สวัสดีค่ะพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนจ้า ทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งต่างประเทศสปปลาวเมืองไทยเฮาจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะเนาะ ยายต่อมว่าสิพาเฮ็ดไก่ป๊อบจ้ะพี่น้อง ไก่ป๊อบไก่เกล็ดขนมปังจ้ะอันนี้หั่นเป็นชิ้นยาว อันไก่นี่ยายต่อมก็ล้างน้ำเกลือแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง อันเครื่องนี้ว่าสิเฮ็ดไก่ป๊อบ เราก็ต้องมาสับซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยว ก็ส่วน ผสมมันก็สิมี ไข่เนาะจ้ะมีไข่ มีแป้ง มีเกล็ดขนมปังค่ะพี่น้องเดี๋ยว ยายต่อมขอเตรียมจักหน่อยเนาะจ้ะเดี๋ยว ปรุงจั่งค่อยวิธีปรุงค่อยมาเบิ่งกันใหม่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตสับไก่แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวยายหั่นไก่แป๊บหนึ่ง อันนี้แป้งทอดกรอบจ้า อันนี้แป้งเกล็ดขนมปังจ้ะ อันนี้ไก่ก็สับแล้วเรียบร้อย ก็เติมรสดีจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เพราะเพื่อว่าให้มีรสชาติจักหน่อย เติมซอสจักหน่อย แล้วก็มี แป้งนี่เราก็เอาน้ำเย็นลงใส่จ้า แป้งทอดกรอบ แล้วก็ แล้วก็มาเติมไข่ลงจ้า เพื่อที่ได้ให้มันนิ่ม นุ่ม กรอบอร่อย เนื้อไก่สิได้มีรสชาติจ้ะพี่น้อง
เจ้าหน้าก่อนเดี๋ยวยาย
ฮะน้ำสิ
ทายอยู่ติ
เอาเถอะเอาทายอยู่จ้ะ
ทายอยู่ติ
ทายทายทายอยู่ กำลังถ่ายคลิปอยู่ เติมไก่ให้มีรสชาติ แล้วก็ขยำ ไก่อันนี้แหละ มีผู้ถือกล้องให้ยายนะพี่น้องเดี๋ยวยายต่อมก็ขออนุญาตขยำไก่ให้เข้ารสชาติจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็มาตีไข่กับแป้งให้เข้ากันผสมกัน น็อตมาถือกล้องให้ยายจะค้าวในลูกยายผสมแป้งกับไข่ให้เข้ากันจะค้าวเนี่ย เออเออถือดีๆแล้วลูกนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้เออ
เดี๋ยว
พอละซ้ำนี่แหละลูกนิ่งๆไว้เดี๋ยวยายผสมแป้งให้
ท่านผู้ชม
เข้ากันให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำใส่ไข่พร้อมดอกมันก็สินุ่มค่ะพี่น้องมันสิบ่เหนียวบ่แข็ง เวลาเราไปทอด เปียกเกล็ดขนมปัง ละบัดนี้ได้ที่แล้ว ยายต่อมก็สิเฮ็ดเป็นก้อนบัดนี้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายต่อมขออนุญาตแป๊บนึงเด้อจ้ะเด้อสักพักเขามาเบิ่งตอนทอดกันจ้า แป้งแป้งใส่เพื่อว่ามันติดนะลูก เออ
มันติดมือน็อต
เออ อยู่แป้ง แป้ง นี่จะลูก มันเฮ็ดยากไก่ปอบ ต้องพิถีพิถัน แม่ก้อยยังค่อยเฮ็ดเก่งแม่ก้อย มือน้อยๆปั้นเอาปั้นเอาละแม่ เนี่ย ถ้าเราใส่ จับได้แต่เราใส่แป้งน่ะลูก ชุบๆเอาเกล็ดขนมปังเยอะๆ ถ้าเราเฮ็ดจั่งซี้มันสินุ่มเด้จ้ะพี่น้อง มันสิบ่แข็งบ่เหนืด สินุ่มกรอบอร่อยจ้ะ กินกับซอสพริกซอสมะเขือ เนาะจ้ะเนาะของแซ่บของเพิ่นถือกัน ซอสพริกซอสมะเขือ เอาแป้งใส่จักหน่อยมันก็บ่ติดมือลูก ถ้าเราใส่แป้งก็มาใส่เกล็ดขนมปังก็ได้ อ่าเสียเม็ดมือเบาๆ อยากเอาเกล็ดน้ำเออสั่นละลูก เกล็ดขนมปังหมดแล้วบัดนี้ เอามาลองเบิ่งจากก้อนบัดนี้ กระทะ น้ำมันร้อนได้ที่หรือยัง ลองเบิ่งจากก้อนพี่น้อง เออให้มันร้อนแล้ว อุ้ย ตาลทรายเฮ็ดน้ำ ผู้กินเฮ็ดน้ำมื้อนี้ <laughs> ก้อนน้อยก้อนใหญ่ เอาต่อมขอเวลาทอดแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเนาะพี่น้องแต่อันนี้โดนกะ ที่หลายนาทีโพดจ้ะ
โคตรหอมเลย
หอมบ่ลูก นี่
พอแล้วล่ะ
เอาสักนิดสิลูก
เดี๋ยวแป้งมันใหม่เดี๋ยวมันจะแข็ง
โอเคโอเคครับ
มันเริ่มสมๆแล้ว
เออลาปีนเข้าลูกนี่แบบนี้พี่น้องเขา บ่นี่เฮ็ด แบบง่ายๆ เกียกเกียก
พอแล้วยาย
เนี่ยแค่จ้ะ
มันโคตรเหลืองแล้วตกใจนิ้วยาย
โอ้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  นี่ระวัง เดี๋ยวว่ามันถึงน้ำร้อนสิลูก <laughs> ให้มันเหลืองก่อนค่ะเขามาคุ้นค่ะพี่น้อง น้ำมันโลนึงจ้ะ ใส่ให้มันได้ถ่วมไก่มันค่อยสิบ่ติดกระทะ ไก่ก็สิสุกดีเสมอจ้า ไก่ครึ่งโล ยายต่อมซื้อไก่มาครึ่งโลจ้ะพี่น้องหลานอยากหลายไก่เจ็ดขนมปังไก่ปอบประสัน หาซื้อกินยากยายต่อมก็เลยเฮ็ดให้หลานกิน สูตรนี้ก็เฮ็ดขายได้เด้อจ้ะพี่น้องเคยขายเอาเฮ็ดขายขายดีหลายจ้ะ ขายดีมันนุ่มบ่แข็งเด้อค่ะพี่น้องสูตรนี้บ่แข็ง บางบางหม่องมันที่แข็งได้แป้ง หาซื้อกิน กับนักเรียนโรงเรียน เสร็จแล้วจ้าพี่น้องมามาจ้า กินไก่ป๊อบ ไก่เกล็ดขนมปังกันจ้าพี่น้องเสร็จแล้วจ้า สีมึงด้วยลูกอร่อยปะสีมึงด้วยน้องนัดอ่ะ
อุ้ยฮอนฮอนฮอน อร่อย
อร่อย <laughs> อร่อยสันพี่น้องไปแล้วจ้าพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนี่เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า